อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับเช้านี้ครับผม เช้าวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เป็นเช้าวัน วันอะไรวันพระใหญ่นะครับ ดูอีกนิดนึงนะครับ วันมาฆบูชานะครับผม ขอให้มีความสุขครับอ่าเล่นลูกกลิ้งกันเหมือนเดิมครับผม เช้านี้ผมจะให้เห็นสรีระทางด้านหลัง เวลาที่เราลงนะครับ เราเหยียดออกไปตรงๆ ในส่วนตัวผมเวลาที่เราท่ายืนนะครับ เวลาที่ลงไปสุดๆ เหยียดตรงๆนะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยสบายเอว เพราะเราทำงานนั่งทั้งวันครับทำงานนั่งขับรถ ผมนั่งขับรถทั้งวันครับ ถ้าเหยียดออกไปสุดๆเนี่ย มันจะได้คลายเส้นได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าใครทำได้นะครับ ลองทำดูครับผมอ่ะเริ่มครับผมจะให้เห็นด้านหลังนะครับนะครับท่ายืนนะครับ นะครับ เริ่มครับ นะครับหนึ่งอย่างนี้นะครับ สองนะครับ เอาให้สุดจน ลำตัวเราชิดกับพื้นเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าทำได้นะครับผม แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยๆฝึก เราต้องทำได้ครับเอาด้านหน้าครับผม เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับ ลองฝึกดูนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ